สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาทำ
จิตอาสา
ที่ศาลาหลวงปู่เปลี่ยนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ไปดูกันเลยก็
เจออุ่นตายแล้วเหรอ คนร้ายต้องเป็นหนึ่งในเพื่อนเราแน่เลย หลักฐานต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ เราต้องตามหากันนะ ว่าเลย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  ทำไมทำแบบนี้ ไม่ต้องอ่าน ไม่ให้อ่าน เอาเลยเจอุน
เฮ้ยเจลมันเขียนอะไรอ่ะทำไมทำเนี้ย
สุขต้องสัมผัสกับทุกข์นะลูกตาล เราเข้าใจแล้วเจอุนขอบใจมากนะ ฆาตกรจะใช่เพื่อนของพวกเราไหมเนี่ย เอ้ยลูกตาลฝากไปทิ้งได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นาโนเป็นไรอ่ะ เออ
อะ
หรือว่านาโนคือคนที่ฆ่าเจอุน
อะไร
อันนี้ใช่ไหมที่เป็นหลักฐาน
ฮะ ไม่ใช่เหรอพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่แน่เลย
ไม่รู้
นาโนใช่ไหม
ไม่ใช่ เอ้ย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  จะต้องไม่มีใครจับได้แน่ วันนี้เป็นคนฆ่าเจอุน เออ ไม่น่าฆ่าเจอุนเลย ขอโทษนะเจอุน เอารถชนตายอีกแล้ว
นาโนอะ
บ๊ายบาย ถ้าตอนกูเก็บเลยได้ไหม เป็นฆาตกรก็อยากมีจิตสำนึก
ลองเมมเต็มสรุปดีลิท
ใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้ว